จากตรงที่ทำการดอยคำฟ้านะก็เดิน มาทางเดินสวนหินนะซ้ายมือ ประมาณ250 เมตรนะเดินมาดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับ
งานกุศลนะครับ
อันนี้ก็จะมีพี่ทองนะพี่วิชัยนะเคยเดินป่าด้วยกันนะ
กูบัดดี้กูบัดดี้
ดูดี <laughs> แล้วก็พี่ชัยก็พา
เดี๋ยวเอายาทางนะเว้ย
ภรรยาและก็ลูกมาเที่ยวด้วยนะครับ นี่คือวิวพระอาทิตย์ตกที่ดอยคำฟ้านะครับบริเวณสวนหิน
จะบอกอ้อยมาเก็บก๊อตไอ้กูดบุรีหน่อย
ก็บริเวณสวนหินนะครับ
ชมพูพาน
โอ้ครับบริเวณสวนหิน
ชมพูพาน
ชมพูพาน บริเวณสวนหินนะครับก็สามารถเดินลงมาได้นะตรงก้อนหินใหญ่ ตรงมุมนี้นะครับมุมข้างล่างนี่ วิวจะเปิดกว่านะจะเห็นพระอาทิตย์ตก อยู่ข้างหน้า นี่ก็เป็นวิวพระอาทิตย์ตกนะครับ มุมนี้น่าจะเปิดสุดแล้วนะครับ เดินลงมาจากสวนหินซะหน่อย
แดงเห็นแดงๆ
หนีซะแล้ว
หมดแล้ว
หมด เรี่ยวหมดแรง
เดี๋ยวก็โผล่ใหม่ แหวกข้างหน้านี่เลย
6 โมง
เดี๋ยวเตามีนี่
อันนี้ก็บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ
ผมก็ชอบกินนะยายนี่
ก็ก่อไฟ กินข้าวกัน
เมื่อก่อนที่ไอ้เยาวราชมีขาย
ข้างหน้าก็จะเป็น
ตอนนี้ไม่ทำไม
แข็งเลย
วิวนะครับ
มันหายไปไหนหมดนะ ไอ้นั้น
วันนี้ก็เมฆครึ้มหน่อย
ที่มีขายไม่ได้เพราะอะไรคนกลัวไขมันไง
นะ ก็มีแค่กลุ่มเรากลุ่มเดียวนะ มีพี่วิชัยพี่ทองผมแล้วก็ครอบครัวของ <coughs> พี่วิชัย
ผมทำมาเป็นไม้ขายด้วยอะไรด้วยก็เลยเอานี่มา
รวมหัวหน้าแก้วด้วย นี่ก็จะเป็น <coughs> ยามเช้า ช่วงพระอาทิตย์ขึ้นนะที่ดอยคำฟ้า ดอยหลวงเชียงดาวนี่ก็จะอยู่หลังเขาลูกนี้นะ วันนี้เมฆเยอะไปหน่อยยังไม่เห็น อันนี้พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ
พอได้พอได้ สวยไม่สวยก็พอได้
เออมาเลย
ไอ้อ้อยเรียกยิงดังดิ
เอ๊ะไม่ทัน โอ้โหแป๊บเดียว
แป๊บเดียวก็ครึ่งดวงดวงแล้ว โอ้เอ๊อยู่ไม่ได้นะ
เดี๋ยววันนั้นดูตรงนั้นก็อยู่
ช่วงนี้ก็ <coughs> กำลังดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ตรงนี้เมฆเยอะหน่อย แต่ก็ได้เป็นแสงแฉกๆนะ ที่ เห็นเด่นเป็นสง่าด้านหลังนู้นนะครับ นั่นคือดอยหลวงเชียงดาวนะ ยอดแหลมๆคือยอดพีระมิดนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็น ยอดดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ถัดจากดอยหลวงนะก็จะเป็นดอยนางนะ ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นจุดชมวิวนะ ทำเป็นสแตน ยืน นั่นก็คือเห็นยอดดอยหลวงเชียงดาวนะ นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งยามเช้านะ บริเวณ สวนหินนะครับ ดอยค้ำฟ้านะครับ แถวนี้ก็จะมีหิน ก้อนเล็กก้อนใหญ่นะครับ ก็จะมี ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกนะครับ ตรงบริเวณสวนหินนะครับ ตรงลาน ตรงที่ตั้งแคมป์ก็จะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะ ตรงนี้ก็ยามเช้า วันนี้ไม่มีทะเลหมอก นิ่ง ตรงนั้นก็จะเป็นดอยหลวงนะ ดอยหลวงเชียงดาว ไกลๆลิบๆ อันนี้ก็คือบริเวณที่ทำการ หน่วยต้นน้ำแม่งายนะครับ อันนี้ทางขึ้นก็ ขึ้นตรงไปก็จะเป็นยอดดอยค้ำฟ้านะครับ ขวามือนะครับ ตรงป้ายนะ ก็จะไปลานหิน สวนหินนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณลานกลางเต็นท์นะ เป็นชั้นๆลงไป ด้านหน้าก็จะเห็นวิวนะครับ มียอดดอยหลวง ดอยนางนะครับ ฝามือของวิวก็จะเป็น จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
ก็ยืนรออยู่ รอกันแล้วก็คุยกัน
ก็ดอยค้ำฟ้าก็ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักคนก็จะมาน้อยนะ เมื่อคืนก็มีแค่กลุ่มเรากลุ่มเดียวฮะ ก็ดีครับ ไม่วุ่นวายดี อันนี้กำลังคั่วเม็ดอะไรนะพี่นะเม็ดอะไรนะ
นะ เม็ดมะกอก
เม็ดมะกอก
อืม
ฮะใช่เหรอ เม็ดมะกอก
มะกอกนี่เนี่ยต้นที่ไอ้เนี่ยข้างๆที่รถ
อ๋อ
ที่หน่วยมันมีมันเหมือน
ที่นี่ที่
เนี่ยหนำๆนะ
อ๋อน้ำหนามอ๋อครับครับอ๋อกระเทาะไอ้หนามออกแล้วก็เอาเม็ดมันมาคั่วนะครับ
เออ เออ
ขายไงนะพี่นะลิตรละ30 ลิตรนี่ก็คือกระป๋องนี้ใช่ไหมครับ
อ่า เออนะครับปองนะ
อ๋อกระป๋องนี้ลิตรหนึ่ง30 บาทนะก็คั่วไฟธรรมดา
อ่า
ไม่ต้องใส่น้ำมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่